กี่ปีครับสิบห้าอัลบั้มพันในเวลากี่ปี
เอ่อตั้งแต่ปีสี่ห้า ประมาณเก้าสิบปีกับสิบกับสิบ
อ๋อเก้าปีกับสิบปีนะ
ดิฉันก็ลำแพนเป็นนกยูงเลยนะคะอันอัน
โอ้ ยฮะ
อืม
ไหนคืออัลบั้มล่าสุดคะ
อ่ะล่าสุดนี่ค่ะ
นี่
นี่แหละฮะ
สุดนี่ค่ะ
ผัวบ้า
ไม่ใช่ค่ะผัวข้าผัวข้า
ฮะผัวข้าผัวข้า
โอ้
ผัวข้าเออนี่ฮะโอ้โห
ผัวข้าใครอย่าแตะ
ดูสิฮะ
เออเหมือนไหมคะ
สวยคนละแบบ
คลา สวยกันแล้ว
สวยคนละแบบนี่สวยแบบซุปเปอร์สตาร์นี่สวยแบบแบบกันตรึม
อ๋อ กันเต็ม
โอ้นี่ล่าสุดวางแผงแล้ว
คือคือ ค่ะอัลบั้มชุดนี้จะจะจะพิเศษตรงที่ว่าจะมีเพลงลูกทุ่งผสมเข้ามาเยอะปกติแล้วเพลงของเจนเนี่ยจะเป็นจะเน้นทางกันตึมอย่างเดียวแล้ว
อืม เออ
อืม
ทีนี้เราเราอาจจะจำกัดเฉพาะในในอีสานใต้หรือว่าจะเป็น จังหวัดที่เขาพูดภาษาเขมรได้แต่ว่า
อ่า
อัลบั้มชุดนี้ก็คือเราจะ เรียกว่า จำหน่ายทั่วประเทศ
คือขยายวง
อืมอืม
ขยายวงมากขึ้นเขาจะได้ฟัง
ของคนฟังให้กว้าง
อืม
ใช่ค่ะแต่ก็ยัง
มากขึ้น
เพราะมีเพลงลูกทุ่งด้วยอ่าแน่นอน
คงมีเพลงกันตึมอยู่ ยังยังมีอยู่เป็นเพลง
จุดขายเราเลย
ค่ะ
รับงานส่วนใหญ่อยู่ในอยู่ในแถบอีสานใต้อยู่ในแถบ
เออ โอ้
ค่ะอีสานใต้
หรือว่าข้ามไปกัมพูชาด้วย
อีสานใต้แล้วในเขตที่มีรอยต่อชายแดนเช่น สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบล จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
อืม
จังหวัด สระแก้วโดยเฉพาะ
ไป
อืม
สระแก้วเนี่ยไปบ่อย
ไปร้องที่เขาด้วยนี่ฮะใช่ไหมไปข้ามไปกัมพูชาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะข้ามไปอย่างวันนี้ค่ะวันนี้
วันนี้จะไปเหรอฮะ
อ๋อ
วันนี้กลับไปก็จะไป ฝั่งปอยเปตเลย
เหรอฮะ
วันนี้ค่ะ
ไปร้องที่บ่อน
ใช่ค่ะ
เลยฮะ
เป็นเป็นงานเขาเรียกงาน staff party เป็นการเลี้ยงพนักงานของคาสิโนของแกรนด์ไดมอนด์แล้วก็ปอยเปตคาสิโนประมาณพนักงานประมาณ
อ๋อ
สามพัน คน
โอ้
โอ้โห
เขมรนะคะคนกัมพูชา
ลูกลูกวงของเจนทั้งหมดกี่ชีวิตครับ
ประมาณ เกือบร้อยชีวิต ค่ะแต่ว่าวันนี้ที่ที่ที่ไปคือไปคนเดียวไปไปรับเชิญ
อ๋อ
ไป
อ๋
ค่ะ
รับเชิญ
ค่ะ
อ
ตอนนี้มีข่าวเรื่องของการปะทะกันอะไรเงี้ยคุณเจนได้ติดตามบ้างใช่ไหม
ค่ะ ติดตามตลอด
นะก็คงจะเป็นคือสำหรับเราเราเป็นนักร้องที่มีแฟนเพลงทั้งสองประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คงจะรู้สึกไม่ดีแน่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
จริงๆเรารู้สึกไม่สบายใจ
อืม
ไม่สบายใจในฐานะที่หนึ่งก็คือเอ่ออาจจะไม่ใช่คนเราหนึ่งในฐานะคนไทยสองก็คือในฐานะที่เราเราเป็นคนเขมร
อืม
คนเขมรแต่เราไม่ได้แยกแยะว่าเขมรสุรินทร์หรือเขมรกัมพูชา
อืม
แต่ความรู้สึกเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นพี่เป็นน้องกันใช่
คาแมก็
อืม
ใช่
คือคาแม
ความรู้สึกเราจริงๆว่าเขมรเขาเขมรเราก็คือเ
อืม อืม
พี่น้องกัน
พื่อนบ้านใช่ค่ะ
อืม
เวลาที่เราได้ไปพูดไปคุยหรือว่าได้ไปสัมผัสชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มันจะผูกพันกันมาก
อืม
จะรัก
อืม
อืมอืม
กันมาก แล้วยิ่งถ้าเกิดเราเนี่ยถ้าเราไปพูดภาษาของเขาได้
อืม
เขาจะแบบพอใจเขาจะรักเราแบบเขาจะภูมิใจที่เราพูดภาษาเขาได้
อืมอืม อืม
ตรงนั้นค่ะ
คือเขาเขาคลั่งไคล้เราเขานิยมเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้แยกว่าเออ
ค่ะ ไม่ได้แยกค่ะ
นิยมเพราะว่าเป็นนักร้องไทยอะไรเขาไม่ได้แยกเลยนะฮะ
ค่ะค่ะไม่ได้แยกค่ะ
เพราะพูดภาษาไทยพูดภาษาเขาได้
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
เวลาที่เวลาที่เจอคนกัมพูชาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าสำเนียงเรากับเขาเนี่ยต่างกันเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยแต่เขาถามว่า
อ๋อ
เป็นคนที่ไหนเราก็จะบอกว่าเราเป็นคนขแมขแมสเรนขแมสเรนก็คือเขมรสุรินทร์
อืม เขมรสุรินทร์
ค่ะ
อ
ก็คือเรา
อืม
ืม
พอเขาฟังเขารู้โอ้เขมรสุรินทร์โอ้ดีจังเลยอะไรเงี้ยโจจัดออกุลอะไรเงี้ยเขาจะดีใจ
วัน <coughs> วันนี้ไปไปเล่นที่ที่บ่อนปอยเป็ดแล้วไม่ได้ไปพูดบนเวทีไปว่าอะไรเขา
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ต้องนะ เออไม่เอาไม่เอา
ไม่มีค่ะ
เราก็ว่ากัน
จริงๆแล้วอยากให้เรารักกันเหมือนเดิมอยากให้ให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยกลับมาแบบความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเดิม
มากันเหมือนเดิมอืม
คน
อืม
คนคนกัมพูชาเป็นคนสนุกสนานไหมคะจาก
สนุกสนาน
ฟังเพลงหรืออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะชอบเขาชอบร้องรำชอบความสนุกสนานชอบบันเทิงเหมือนคนไทยเหมือนคน
อืม
อืม
สุรินทร์
อืม
คนสุรินทร์กับคนกัมพูชาเนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือ
อืม
ไม่ว่าจะมีประเพณีอะไรก็จะมีความสนุกสนานอย่างเงี้ยค่ะจะ
กันตรึมเนี่ยมีเพลงเศร้าไหม
มีค่ะ อย่างเพลงของน้องเจนเพลงของเจนเนี่ยเพลงอัลบั้มล่าสุดก็มี
นะฮะ เหรอเ
เป็น
อืม
พราะผมฟังทีไรมันจะออกแบบแนวแบบโอ้โหสนุกใช่ไหมฮะ
เพลงเศร้า สนุกค่ะ ใช่ค่ะจะเป็นประเพณีเป็นงานรื่นเริง
เออ
ต้องโพสต์เลย
แต่กันตรึมก็มีเพลงเศร้านะ
ถือซีดีต้องโพสต์เลย
มีค่ะมีมี
มีเพลงเศร้าเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เออ
อย่างเพลงล่าสุดเนี่ยเพลงที่สิบ
เพลงที่สิบ
เพลงอังกุยยมก็คือนั่งร้องไห้คือแฟนก็ไปแต่งงาน
อืม
เหมือนกับคนรักกันแล้วก็มีผู้ชายก็ไปแต่งงานแล้วก็นั่งร้องไห้
ชื่ออะไรนะเรียกว่าอะไรนะชื่อเพลงนะฮะ
อังกุยยม
อังกุยยม
ค่ะ
นั่งร้องไห้
นั่งร้องไห้
อังกุยยม
อืม
ค่ะ
อังกุยม เอ๊ะพูดบอกบอกรักภาษา ขแมรนี่พูดไงคะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายบอกแล้วผู้หญิงก็บองสลันโอน
บองสลันโอนโอเคยได้ยิน
บองสลันโอนค่ะ
ผู้ชายผู้ชายบอ
บองสลันโอน
ผู้ชายบอกผู้หญิง
กรักผู้หญิง
ใช่
แล้วผู้หญิงบอกผู้ชายไม่เหมือนกันนะครับ
ถ้าผู้หญิงสลันก็เนียงสลันบอง
นี่
นิงสลันเอ้ยก็เคยได้ยินนะ
เนียงสลันบอง
อืม
เออเคยเป็นเพลง
หนูรักพี่น้องรักพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เออคำเนี้ยอยู่ในเคยเป็นเพลงเป็นคำเนี้ยเนี่ย
อะไรนะ บองบอง
เอาเอาอีกทีสิเอาอีกที
บองอะไรนะคะบองซัน
บองสลันโอน
บองซันโอนผู้หญิงบอก
ค่ะแล้วก็เนียงสลันบอง
เนียงสลันบอง
เนียนซันบอง
ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
เนียงสลันบองบองสลันเนียงอะไรเงี้ยเหมือนกันคือคำว่าบองคือแปลว่าพี่
อ๋อ
สลันก็คือรัก
อ่า
โอนก็คือน้องบองสลันโอนพี่รักน้อง
เอ
อืม
เนียงสลันโอนน้องรักพี่
อ
อ๋อ
เงี้ยพี่รักน้อง
ไหนๆก็ไหนๆก็ให้พูดภาษาเขมรละ
ค่ะ
ให้พูดภาษาเขมรปิดท้ายแบบแบบให้ให้สองสองประเทศหันมา กลับมาเป็นเหมือนเดิมมาสักนิดหนึ่ง
ใช่
เออได้ไหม
ค่ะ
ดีกว่าอ่าสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ได้ไหมได้ไหมเออ เพราะว่าเพราะว่าคุณฮุนเซนเขาดูอยู่
อ่า
ค่ะសូមជម្រាបសួរទៅដល់បងប្អូនខៃកម្ពុជាខ្ញុំនាងចេនสายใจកើត ศิลปินកន្ទ្រឹមពីខ្មែរសរិនចាក៏សូម ส่งความรักความโดยจัดคอนน้องเจนก็ចង់ส่งความรัก ទៅដល់ឲ្យបងប្អូនខៃកម្ពុជាបងប្អូនថៃក៏បានមកសម្លាញ់គ្នាដោយដែលមកកើតបងកើតប្អូនដោយដែលដោយជប៉ុននាងเจนនេះក៏លោកស្រឡាញ់បងប្អូនខ្មែរដោយដែលចាហើយក៏ចង់គិតថាចង់ឲ្យបងប្អូនថៃនិងកម្ពុជាក៏បានមកមានความสัมพันธ์បានមកស្រឡាញ់គ្នាដោយដែលកើតបងកើតប្អូនតទៅទៀតអូយូវែងវែងចាសូមអរគុណค่ะสวัสดีค่ะ
อ่
โอเค
อ่
ผมจะ
า
า
แปลให้นะฮะ
ค่ะ
อย่าดีกว่าไหมครับ
คุณ
เอาเอาเท่าเชื่อว่าคงฟังกันเข้าใจ
ค่ะ
ฮะ
ช่วยช่วยแปลให้ฟังได้ไหม
คือ
แต่
ลองสรุปสรุปเมื่อกี้คืออะไรฮะ
อ่า
ก็คือจริงๆแล้วก็คือฝากความรักความปรารถนาดีไปถึงพี่น้องกัมพูชา
อ่า
ก็คืออยาก
อืม
อืม
ให้ไทยกับกัมพูชานั้นกลับมารักกัน
อืมอืม
มีความเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็มีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมตราบนานเท่านาน
อืม อ่
อ่าโอ้โ
ค่ะ
า
หนะฮะก็ขอให้
ชัดเจน
ค่ะ
สิ่งที่เธอพูดตอนท้ายนี้เป็นความจริง
อืม
ค่ะ
ครับ
ซะตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอบคุณมากคุณเจนที่มาร้องเพลงให้ฟังนะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
มากครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ติดตามผลงานเธอต่อไปนะฮะโดยเฉพาะอัลบั้มผัวบ้า
ผัวข้า
หัวข้า
ผัวข้าผัวข้าผัวข้าเจนสายใจ
ค่ะ ผัวข้าค่ะนะคะใครอย่าแตะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาข่าวต่างประเทศกับคุณจ๊ะเอ๋ค่ะ
ค่ะ